เป็นวัดแม่นางปลื้มนะครับตั้งอยู่ในเกาะเมืองอยุธยาเป็นวัดโบราณตั้งแต่อยุธยาตอนต้นเชื่อกันว่าสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่
ครับ
20 ซึ่งเก่าแก่มากกว่า 500 ปีนะครับคุณชาญชื่อวัดมาจากไหนรู้ไหมครับ
โอ้โห จากไหนครับ
ชื่อวัดก็มาจากหญิงสาวชื่อนางปลื้มซึ่งมีศรัทธาแรงกล้าในพระพุทธศาสนา
อ่า อืม
แม่นางปลื้มเนี่ย เธอเป็นคนบริจาคทรัพย์เพื่อสร้างวัดแห่งนี้คุณชาญทุกคนหลวงพ่อขาวก็ถือว่าองค์ใหญ่เลยเนาะอยู่ในวิหารแห่งนี้คุณชาญ
อ๋อ ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเราดูโดยรอบแล้วเนี่ยเห็นถึงรูปลักษณ์ลักษณะถึงความเก่าแก่หลายร้อยปีของทั้งหลวงพ่อเองหรือทั้งตัววิหารแห่งนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเราสองคนเอกชากับรายการ
พาไปคุย
ลุยไปทั่วครับ
วันนี้เราพากันมา วัดแม่นางปลื้มที่อยุธยานะครับ
เก่าแก่มากนะ
ก็พาทุกคนมาเยี่ยมชมวัดเก่าแก่ที่มีเรื่องราวน่าสนใจนะครับ
ไปเลยครับ
ก็ เป็นวัดแม่นางปลื้มนะครับตั้งอยู่ในเกาะเมืองอยุธยาเป็นวัดโบราณตั้งแต่อยุธยาตอนต้นเชื่อกันว่าสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่
ครับ
20 ซึ่งเก่าแก่มากกว่า 500 ปีนะครับคุณชาญ
โอ้โห
คือเราเห็นบรรยากาศก็เห็นถึงความเก่าแก่แล้วนะใช่ดูจาก
ดูทรงก็รู้แล้วอ่ะ
สิ่งปลูกสร้างต่างๆเนี่ยโอ้หลายร้อยปีแน่นอน
ยอดมาก
นะครับชื่อวัดมาจากไหนรู้ไหมครับ
ๆจากไหนครับ
ชื่อวัดก็มาจากหญิงสาวชื่อนางปลื้มซึ่งมีศรัทธาแรงกล้าในพระพุทธศาสนา
อ่า อืม
แม่นางปลื้มเนี่ย เธอเป็นคนบริจาคทรัพย์เพื่อสร้างวัดแห่งนี้คุณชาญ
อ๋อเจ้าของที่ดินหรือเปล่า
ใช่ก็คือเหมือนเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมาจนชาวบ้านเรียกติดปากกันว่าวัดแม่นางปลื้มเพื่อเป็นเกียรติให้ท่านนะครับ
อ๋อ
นี่แหละคือที่มาของวัดแม่นางปลื้ม
ยอดเลยครับถอดรองเท้าขึ้นนะ
ทีนี้ เราขึ้นไปดูข้างในกัน
ขึ้นไหมไปกันครับ
ครับ ที่นี่ก็เป็นที่ที่สงบร่มรื่นเนาะดูบริเวณภายนอก
ไป
ต้นไม้
ดูสถาปัตยกรรมครับ เป็นอิฐแตกๆนะฮะ
อันนี้ก็ได้รับการบูรณะมาแล้วนะครับจากความเก่าแก่
บูรณะแล้วใช่ไหมฮะข้างนอกจะมีพระพุทธรูปเต็มไปหมดเลยนะครับ
ด้านหน้าเราก็
เนี่ย
มีพระสังฆจายมีพระ
หลวงพ่อขาว
ศิวลีเนาะมีพระปางห้ามสมุทรเนาะแล้วก็มี พระปางอุ้มบาทให้สักการะบูชา
โอ้โห รู้จักหมดเลยนะไปครับข้างใน
รู้จักแต่ไม่สนิทนะครับ <laughs> เราเข้ามาด้านในกันเลยครับ
ภายในนี่ก็ เป็นแบบนี้เลยนะครับ
นี่นะครับ ก็ ด้านในก็จะเห็นอันนี้ก็จะเป็นรูปเก่าที่เป็นรูปถ่าย นะอันนี้จะเห็นเลยถึงความเก่าแก่
ของแท้ของแท้
นี่ครับหลวงพ่ออะไรนะครับคุณชาญ
หลวงพ่ออะไรครับหลวงพ่อขาวใช่ไหม
หลวงพ่อขาว
สีขาวอย่างนี้
นี่เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนิดนึงนะครับตรงกลางกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามากราบหลวงพ่อขาวกัน
โอ้นี่องค์ใหญ่เลยนะครับ ก็มี3องค์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูองค์ริมกัน นี่นะครับเรียงกันเลยนะครับ องค์เล็กองค์ใหญ่สวยงาม
เราก็ทำบุญทุกท่านก็อนุโมทนาบุญกับเราด้วยนะครับขอให้โชคดีกันทุกคนหลวงพ่อขาวก็ถือว่าองค์ใหญ่เลยเนาะอยู่ในวิหารแห่งนี้คุณชาญ
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเราดูโดยรอบแล้วเนี่ยเห็นถึงรูปลักษณ์ลักษณะถึงความเก่าแก่หลายร้อยปีของทั้งหลวงพ่อเองหรือทั้งตัววิหารแห่งนี้ด้วยนะครับ ก็มีด้านข้างด้วยก็จะเป็นสีขาวหมดเลยนะครับที่เป็น
อืม ใช่ครับ
ด้านข้างหลวงพ่อขาวทั้งสององค์นะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็จะมี พระนเรศวรมหาราชด้วยเช่นกันให้กราบไหว้นะครับให้บูชา
เชิญกราบครับ
นี่ตรงนี้เป็นรูปของพระสุพรรณกัลยานะครับ
อืม
ที่เห็นอยู่ตรงนี้ ก็มีคนมีไก่เอาไก่มาถวายพระสมเด็จพระนเรศวรกันเยอะแยะเลยนะครับเพราะว่าท่านก็ชอบไก่ชนนะครับ
โอ้ อ่า
นี่ ก็สำหรับใครที่มาวัดแม่นางปลื้มก็เข้ามากราบหลวงพ่อขาว ใน วิหารเก่าแห่งนี้ได้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันโดยรอบกันนิดนึงนะครับว่ามีอะไรอีกไหม
ไปกันครับ
นี่ถ้าเรามองไปด้านนอกเราจะเห็นป้ายวัดอยู่ฝั่งนู้นนะก็งงๆอยู่ว่าทำไมอยู่คนละฝั่งถนนกัน
อืม ใช่ครับ จะมีพื้นที่อยู่
ใช
ฝั่งตรง่ข้ามด้วย
ไฮไลท์อีกอันหนึ่งคือเจดีย์นะครับทราบว่า
เจดี
เจดีย์ที่ อยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ
อ่ะ โอเค
สิ่งที่น่าสนใจของวัดแม่นางปลื้มก็คือเจดีย์ทรงลังกา ที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับนี่เลยด้านหลังนี่ครับ
อืม ตรงไหนครับอ๋อตรงนี้นี่เอง
แม้เวลาจะผ่านมาหลายร้อยปีแต่ว่า ด้านในเนี่ยยังประดิษฐานหลวงพ่อโตพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ที่ชาวบ้านให้ความเคารพกันมากนะครับในเจดีย์ทรงลังกาตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน
เอ๊ะสมัยนั้นมีโซลาร์เซลล์ด้วยเหรอครับ
อ๋ออันนี้น่าจะมาทีหลังนะครับ
โอเค
เหมือนยังใหม่ๆอยู่เลยติดเมื่อวานนี้นะครับ
ไฮเทคมาก
ดูซิว่าเข้าท่านไหนน่าจะมีทางให้เข้าหรือเปล่า ก็เป็นเจดีย์เก่ามากคุณชาญแต่ว่ามีความสูงใหญ่นะ
ใช่ อืม
ก็สมัยโน้นก็จะเป็นอิฐมอญกันหมดเลยสังเกตได้หรืออิฐแดงนี่เอง
ทำไมเวลามันแตกมันก็จะแตกแบบนี้หมดเลยมัน
ก็เรียกว่า
เป็นเพราะอะไรนะเดี๋ยวตรงนี้ปูนมันเสื่อมสภาพอ่ะ
มันเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่า
ทำไมวัดอื่นเขาไม่แตกงี้บ้างหรือว่าการสร้างมันคนละแบบกันเนาะ
มันอาจจะใกล้เคียงกันแต่ว่าการเวลาหรือระยะเวลาหรือว่าสิ่งที่มันมากระทบเนี่ยมันอาจจะส่งผลให้ไม่เหมือนกัน
ใช่
ก็จะเห็นว่า
ขึ้นไม่ได้เนาะ
ไม่รู้ว่าเราเดินไปรอบเลยแล้วกันครับเราก็ไม่เคยมานะครั้งแรกเลย
เดินรอบอย่างเดียว แต่ก็มีคนขึ้นไปพันผ้านี่แสดงว่าเขาเนี่ยมีทางขึ้นอยู่
ก็เห็นถึงความเก่าแก่แหละ แล้วก็ สงบร่มรื่นนะครับวัดนี้ก็พา ท่านผู้ชมทุกท่านมาให้ได้ชมกันอันนี้ก็จะเป็นศาลแม่นางปลื้มเดี๋ยวเรามาไหว้ท่านนิดนึงนะครับ
ศาลแม่นางปลื้ม
ขอให้คลิปนี้ล้านวิวด้วยนะครับ
ตรงนี้ก็จะมีพวกเครื่องสำอางนะเหมือนกับว่าให้ถวาย
ถวายแม่นางนะครับ
แม่นางปลื้มเนาะ
ซึ่งท่านเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูสร้างวัดนี้มานะครับให้คงอยู่มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าหลายร้อยปีแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ล้านวิวเราก็จะกลับมาที่นี่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับอ้าวถ้าใครอยากให้กลับมาดูรายละเอียดที่นี่ช่วยกันดูหน่อยครับล้านวิวกดติดตาม
กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับล้านวิวเมื่อไหร่เดี๋ยวเราพามาอีกครั้งหนึ่งเลย
ล้านวิวไม่ยากนะครับทุกคลิปทุกวันนี้เราก็เกือบล้านแล้วนะฮะช่วยกันดูหน่อย
ใช่ ช่วยกันดูคนละวิวคนละวิวเท่านั้นเองนะครับก็
ใช่แล้ว
ตรงเจดีย์ตรงนี้นี่เราก็เดินโดยรอบนะครับแล้วก็พอเดินโดยรอบแล้วเราก็จะมาเห็นวิหารหลวงพ่อขาวเมื่อสักครู่เนี่ยว่า รูปทรงนะครับลักษณะการออกแบบเนี่ยจะเห็นว่าเป็นสมัยเก่าแก่มากนะครับก็จะเป็นอิฐมอญอิฐแดงทั้งหมดเลยที่สร้างขึ้นไป ก็จะเห็นแล้วว่ามีการซ่อมแซมบูรณะไปแล้วนะคุณชาญ
อ่าฮะ ใช่แล้วนะ
เดี๋ยวเราเดินไปวิหารตรงนู้นกันอีกนิดนึง แล้วก็ น่าจะครบถ้วนละ
มีไก่ตัวเบ้อเริ่มอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ
ไก่จริงป่ะครับ
คนมาถวาย
ไก่จริง
ไก่ที่
<laughs> อันนี้ไก่จริงอยู่นี่ <laughs> นึกว่าไก่ปลอม
โอ้สวยนะครับเนี่ย
ไม่ใช่ไก่ปูนนะครับ
อันนี้เราไปย่างนี่จะอร่อยหรือเปล่า
<laughs> อยากกินไก่เลยไก่หนีเลยอ่ะ <laughs> นี่เรามาตรงนี้กันนิดนึง ร่มรื่นเนาะตรงนี้ เราสังเกตว่าแดดแรงนะแต่ตรงนี้ร่มเย็นนะ มีพระแม่ธรณีด้วย ก็ มาด้านหน้านะอยู่ตรงนี้กันอันนี้เป็นมหาอุดนะเนี่ย
อุด
ด้านหลังออกไม่ได้
นี่คือมุกหรืออะไรครับ
ก็ เรื่องจริงอ้าวก็คือสมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นโบสถ์หรือวิหารมหาอุดเนี่ยคือเข้าออกทางเดียว
เรื่องจริงทำไมครับ อุดอะไรครับอุดประตูไม่ให้ออกนี่เหรอ
สมัยเนี้ยเขาจะมีด้านหลังนะเข้านี้ออกแต่สมัยก่อนก็คือเข้าออกทางด้านหน้าทางเดียวที่เรียกว่ามหาอุดเนาะ
ครับ อืม อุด
เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโบสถ์หรืออะไรก็ตาม นี่ ก็ เป็นพระปางมารวิชัยเดี๋ยวเราให้ดูกันข้างนอกนี้ก็พอครับก็ เราให้เห็นว่าตรงนี้มี พระปางมารวิชัยก็สามารถมากราบได้แล้วก็จะได้ ชนะมารนะก็เรียกว่าปางชนะมารปางนี้หรือมารวิชัยเรียกได้สองอย่าง
อืม อ่า
ด้านหน้าก็จะมีปางห้ามสมุทรมีหลวงปู่ทวดมีหลวง พ่อโตสมเด็จพระจันทร์โตนะครับ ก็วันนี้ เราพาเดินจนทั่วแล้วก็ครบละนะครับสำหรับวัดแม่นางปลื้มแห่งนี้นะครับก็ยังไงขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้คนอื่นได้ดูแล้วก็แวะเวียนมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อ่า
มากันได้หลายวัดเลยอยู่ใกล้ๆกันนะครับแล้วก็ของกินอร่อยเยอะแยะมากมายเลือกกันดู
ใช่ โอเค
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย